และบทนี้นะครับมาพบกับนี่เลยครับ New ตัว S ครับตัว S S ที่ว่านี่ไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับ แต่ S ที่ว่านี้คือ Skill ครับ หลังจากที่เรารู้ว่า Newnormal คืออะไรแล้วนะครับ อนาคตคืออะไร ปรับ mindset ความคิดความเชื่อความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมที่จะมาวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะ แล้วเราต้องเพิ่มทักษะอะไรบ้าง ในการที่จะ ให้ตัวเรามีความสามารถนะครับในการที่จะรองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งที่ได้ในในบทนี้เราจะไม่ได้คำตอบนะครับว่าเราต้องพัฒนาทักษะอะไรบ้าง แต่เราจะได้วิธีคิดครับ นั่นเป็นเพราะว่าคำตอบนั้นนี่อาจจะแตกต่างหลากหลายกันไปครับ แต่ใช้วิธีคิดวิธีเดียวกันหมด ดังนั้นเนี่ยเราจึงมาโฟกัสที่วิธีคิดนะครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของเป็นโมเดล เอช พี ไอ ซึ่งย่อมาจาก Human Performance Improvement นะครับ การพัฒนาผลการทำงานนะฮะเฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะฮะไม่เกี่ยวกับเครื่องจักรไม่เกี่ยวกับระบบนะครับ ซึ่งพัฒนาโดย เอ เอส ที ดี ครับ American Society of Training and Development พอเรารู้จักโมเดลนี้ปั๊บเออเราจะมีหลักยึดและว่าเราควรจะคิดยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันครับว่าเออเราจะเติมเต็มช่องว่างเพื่อสร้างทักษะในอนาคตเนี่ยได้อย่างไร เอช พี ไอ เป็นอย่างนี้ครับ เริ่มจาก Business Goal ซึ่งมักเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต หลังจากนั้นก็จะมาระบุครับว่าถ้ามนุษย์ตนหนึ่งจะนำพาองค์กรนำพาห้องสมุดเราไปบรรลุ เป้าหมายในอนาคตนั้นเนี่ยเขาหรือเธอผู้นั้นต้องเก่งอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็จะมาดูครับอ้าวแล้วปัจจุบันเขาหรือเธอนั้นเก่งเรื่องนั้นอยู่มากน้อยแค่ไหนบ้าง เอามาชนกันเอามาเทียบกันโจ๊ะทำให้เห็นว่ามีช่องว่างอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นครับพอเจอช่องว่างเสร็จปั๊บก็จะวิเคราะห์สาเหตุว่าไอ้ช่องว่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร หลังจากนั้นจะมาออกแบบว่าอ้าวถ้างั้นต้องมีวิธีอะไรที่มันตรงกับสาเหตุนะครับ ในการอุดช่องว่างนั้นบ้าง แล้วก็ลงไม้ลงมือปฏิบัติครับ ปฏิบัติเสร็จปั๊บก็มีการวัดผลครับ วัดผลเสร็จปั๊บก็ ทำรอบใหม่ต่อไป เรารู้แล้วว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น อย่าตกหลุมพรางในการพัฒนาทักษะตัวเองนะครับ หลุมพรางแรกคืออะไรรู้ไหมครับ หลุมพรางแรกคือตกหลุมว่า ที่ผ่านมา ไม่เก่งเรื่องอะไร ดังนั้น เรามา แก้ไขเรื่องที่ไม่เก่งดีกว่า ที่ผ่านมาอืมความรู้ด้านนู้นยังน้อยความรู้ด้านนี้ยังนิดยังนิดทักษะยังความเก่งยังนิดหน่อยเอาเอาเอาสิ่งนั้นมาเติมเต็มกันดีกว่า แต่รู้ไหมครับว่าเนี่ย ตกหลุมพราง ถ้าไม่ตกหลุมพรางทำไงครับ ข้างหลังไม่เก่งช่างอะไรช่างหัวมันเถอะดูข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะบรรลุสิ่งนั้นจำเป็นต้องเก่งเรื่องอะไรบ้างซึ่งทักษะนี้อาจจะแตกต่างจากสิ่งที่ไม่เก่งในอดีตก็ได้ถ้ามันเหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็อ้าวซ่อมแซมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเอามาใช้กับอนาคตได้แต่ถ้ามันต่างกันนั่นหมายความว่าเรากำลังเสียเวลา แก้ไขสิ่งที่เราไม่เก่งนะพอแก้ไขเสร็จปั๊บอ้าวสิ่งนี้ไม่จำเป็นในการประสบความสำเร็จในอนาคตนี่หว่าทำฟรีทำเก้อเสียทรัพยากรเสียสมองใช่ไหมครับดังนั้นนะฮะมองหน้าครับไม่มองหลัง Business Goal คืออะไร ดังนั้น คนที่จะนำพาหน่วยงานไปบรรลุคืออะไรต้องเก่งเรื่องอะไรผมคิดว่าอาจจะมีหลายอย่างแต่อาจจะมีสี่อย่างด้วยกันที่จำเป็นต้องมีในทุกๆธุรกิจในทุกๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาครัฐภาคเอกชนอันที่หนึ่งประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพราะอะไรครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มีแนวโน้มที่รายได้จะลดลงไหมครับเพราะเศรษฐกิจจะหดตัวกำลังซื้อจะหดตัวไหมครับ อันนั้นมันจะเป็นหัวข้อแรกครับคือ cost saving กับ efficiency อันที่สองครับ <coughs> critical thinking หรือความคิดเชิงวิพากษ์ผมคิดว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรหรือว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับเราจะเจอ ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับ ระดมมาหาเรามากไม่ว่าจะผ่านแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง fact news และ fake news ใช่ไหมครับ เราจึงจำเป็นต้องมีความสามารถในการคิดเชิงวิเคราะห์เพื่อจะดูให้ออกว่าอะไรน่าจะเป็น fake news อะไรน่าจะเป็น fact news critical thinking น่าจะเป็นอีกทักษะหนึ่งที่จำเป็นต้องมีสำหรับอนาคตในทุกๆสายงานในทุกๆอาชีพอันที่สามครับ creative thinking เรากำลังเจอ normal ใหม่ๆความปกติใหม่ๆดังนั้นคงต้องหาวิธีการคิดอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อรองรับ สภาวะใหม่ๆที่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่รู้วิธีคิด เราก็จะเผลอเอาของเดิมมาใช้กับ Newnormal ซึ่งมันคงไม่แมทช์กันคงไม่สอดคล้องกัน และสุดท้ายครับ collaboration collaboration คือการประสานงานครับประสานงานซึ่งผมบอกได้เลยว่านอกเหนือจากการประสานงานกับมนุษย์ด้วยกันเองแล้วเนี่ยในอนาคตเราอาจจะต้องเก่งในการประสานงานกับ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ จะมาเร็วกว่าที่กำหนดแน่ ผมเลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นแก่น นะครับสี่ทักษะที่จำเป็น เราอาจจะไม่จำเป็นต้อง พัฒนาทุกทักษะเท่าๆกันบางทักษะอาจจำเป็นต้องพัฒนามากบางทักษะอาจนิดหน่อยก็พอ คิดยังไงล่ะครับอ่า คิดอย่างนี้ครับ ให้คะแนนทักษะในอุดมคติแตกต่างกัน สอง ดูซิว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง สาม เปรียบเทียบกันเพื่อให้เห็นช่องว่าง ช่องว่างมาก ใส่มาก ใส่ทรัพยากร ใส่เวลา ใส่ความพยายาม ช่องว่างน้อย เอาไปนิดหน่อยพอ ดูตัวอย่างครับ จากเมื่อกี้เราระบุไว้แล้ว มีสี่ทักษะ ทักษะในฝัน คือในฝันเนี่ย ถ้าทั้งสี่อันหรือเจ็ดอันเนี่ยนะครับ มีอยู่คะแนนอยู่สิบ เก่งมันเต็มสิบทุกอันเลยมันก็ดีเนาะ แต่มันเยอะไปเปล่า เอาที่จำเป็นดีไหม เช่น cost saving โอเค อาจต้องเต็มสิบนะ ต้องเหนียวให้ได้ ต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้เต็มปรี๊ด เอาเต็มสิบ ซัดสิบเลย Critical thinking แหละครับ การคิดเชิงวิพากษ์ การพิจารณาอันไหนเป็น fact news อันไหนเป็น fake news ถ้าเราเป็นสำนักข่าว อ่า นะ เราอาจจะต้องเต็มสิบต้องได้สิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเป็นบรรณารักษ์อาจจะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ เต็มสิบเอาสักเท่าไหร่ดีครับ เจ็ดพอไหมโอเค อันที่สามครับ ความคิดสร้างสรรค์จำเป็นต้องเต็มสิบไหมอ่า ถ้าเราเป็นนะครีเอทีฟที่นั่งอยู่หลังกล้องนะครับอุ้ย เต็มสิบต้องได้สิบ แต่ถ้าบรรณารักษ์อาจจะแบบ อืม ไม่จำเป็นมั้ง collaboration ล่ะ การประสานงานร่วมกับมนุษย์ และหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ล่ะ นะครับ แปดก็อาจจะพอ ดังนั้นเอาตามความจำเป็นที่จำเป็นต้องมี แล้วก็ไม่ได้เผลอตกลงตกลงเติมตามนี้นะครับ ยังครับ ยังครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราดูเฉพาะคะแนนในฝันนะ เราจะบอกว่า อ้าว ถ้างั้นเต็มที่นะ เรื่อง cost saving ลองมา creative ลองมาประสานงาน ลองมา critical thinking แต่สังเกตนะ cost saving อันดับหนึ่งเลยนะ ทีนี้ผมจะบอกว่าความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ เพราะถ้าตัวอย่างของเรานะครับ ปรากฏว่าในความเป็นจริงนะครับ ผมมีคะแนน cost saving อยู่แล้วเก้าผมนี่ขี้เหนียวครับ ประหยัดเก่งมากเลยดังนั้นเต็มสิบผมได้ไปแล้วต้องเก้าในเรื่องของ critical thinking ผมอาจจะแบบว่าเออมีอยู่พอตัวพอตัว บางอันก็พอรู้ว่าอันนี้มั่วไว้บางอันก็เออเฮ้ยอันนี้จริงไว้แล้วก็หลังจากพินิจพิเคราะห์แล้วเออมันก็เป็นจริงตามนั้นไหมครึ่งครึ่งเลยอ่าความคิดสร้างสรรค์ ผมอาจจะมีแค่หนึ่งเองอะก็ไม่เคยเรียนมานี่นะอยู่โรงเรียนก็ไม่เคยมีใครสอนคิดสร้างสรรค์คิดแปลกๆคิดใหม่ๆคิดไง มีแต่คุณครูบอกว่านี่ขอให้คิดเหมือนคุณครูนะ ขอให้คิดเหมือนในตำรานะอย่าคิดแตกต่างแปลกแยกไปจากนี้นะ เต็มสิบมีอยู่หนึ่งครับ Collaboration ความสามารถในการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นล่ะ ก็พอมีอยู่บ้างแต่ในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์ปัญญาประดิษฐ์ไม่รู้จักเลย ไม่รู้มันคืออะไรเลยเอาไปสองพอ นี่คือความเป็นจริงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเห็นช่องว่างครับอ่าเอาช่องแรกลบช่องสองก็จะเห็นว่าเรื่อง cost saving มีช่องว่างอยู่หนึ่งเองอะ critical thinking มีสองเองอะ creative thinking โอ้โห ซัดเข้าไปตั้งแปดหน่วยนะครับ collaboration ซัดเข้าไปหกหน่วย ถ้าดูคะแนนในฝันอย่างเดียวอะไรอันดับหนึ่งครับ cost saving ใช่ไหมครับ แต่พอมาดูเฉพาะช่องว่าง creative thinking มาอันดับหนึ่งครับ แม้จะไม่จำเป็นต้องมีคะแนนเยอะ แต่ทุนมีน้อยเหลือเกิน ในขณะที่ cost saving คะแนนเยอะมาก แต่ทุนมาก็เพียบแล้ว เติมอีกนิดหน่อยพอ ดังนั้นปรับเปลี่ยนใหม่เลยครับนะให้งบประมาณ ให้ความพยายาม ให้เวลากับความคิดสร้างสรรค์อันดับหนึ่งเมื่อกี้เราไปอยู่ เจ็ด วันใช่ไหมครับ ซัดเข้าไปสัก สาม วันเลยครับนะครับ collaboration อีกสัก สอง วันนะที่เหลือ cost saving นิดหน่อย critical thinking อีกนิดหน่อย นี่ครับ เติมเต็มเฉพาะช่องว่าง เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ถ้าเราไม่รู้นะ เออเราจะตกหลุมพรางได้ง่าย ๆ หลุมสามมีครับมีครับ คือพอเห็นช่องว่างเสร็จปั๊บทำไงครับ แวบแรกเลยจัดอบรมเลยจัดอบรมจัดอบรมจัดอบรมนะเอาเชิญวิทยากรมาเชิญวิทยากรมา อันนี้ก็ตกหลุมพรางครับ เพราะการจัดการฝึกอบรมทำไว้เพื่อเมื่อไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเท่านั้น แต่จริงๆแล้วช่องว่างที่ว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆ ไม่ใช่เพียงแค่รู้และเข้าใจ นั่นแปลว่า รู้ครับเข้าใจครับ แต่ไม่ทำครับ รู้ครับเข้าใจครับ แต่ทำไม่ได้ครับ เพราะอะไรหาสาเหตุกันให้เจอครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับอ่าเช่นในเรื่องของ cost saving จริงๆ แล้วรู้วิธีการประหยัดนะ แต่ปรากฏว่าไม่มีข้อมูล บริษัทไม่เคยให้ข้อมูลเลยว่าออตอนนี้เงินใช้ไปเท่าไหร่อะไรต่างๆ แล้วไม่รู้แล้วก็เลยก็เลยมีช่องว่างเกิดขึ้น critical thinking เอออันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยรู้จริง ๆ เพราะว่ามันไม่มีวิชานี้สอนเท่าไหร่เนาะนะครับ creative thinking ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้ด้วยนะก็อย่างที่บอกครับไม่เคยเรียนมาไม่มีไม่รู้ว่าขั้นตอนในการคิดสร้างสรรค์มันเป็นยังไงและในขณะเดียวกันอาจจะมีในเรื่องของ motivation เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ มันไม่มีแรงจูงใจมันจะคิดสร้างสรรค์เป็นทำแปะอะไรวะใช่ไหมครับสองสาเหตุเลยนะ ส่วนในเรื่องของ collaboration การประสานงานนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของ structure โครงสร้างองค์กร โครงสร้างหน่วยงานเป็นอุปสรรคทำให้คนไม่ประสานงานกันนะใช่ไหมทำงานกันเป็นไซโลนะครับอ่าแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ knowledge บ้างนิดหน่อยนะครับไม่เข้าใจคน ไม่เข้าใจปัญญาประดิษฐ์ ไม่เข้าใจเครื่องจักรนะครับไม่เข้าใจความแตกต่างพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเราก็เติมเต็มหรืออุดช่องว่างตามสาเหตุที่เกิดขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่อง cost saving เราก็อ้าวให้ข้อมูลสิ ให้รายงานสิ ให้ feedback สิ นะครับในเรื่อง critical thinking เนื่องจากสาเหตุคือ knowledge ดังนั้นให้การฝึกอบรมให้การโค้ชนะครับด้าน creative thinking นะเนื่องจากไม่รู้ดังนั้นให้ training นะครับในเรื่อง motive ให้แรงจูงใจโอเคให้ความสำคัญกับเขาให้เขารู้นะครับเขาคิดหรือในเรื่องของการประสานงานนะครับอาจจะมีการทบทวนโครงสร้างองค์กรให้มันเอื้ออำนวยดูครับว่า เค พี ไอ บางอันอาจจะทำให้ไม่ประสานงานกันแต่ทางตรงกันข้าม เค พี ไอ บางอันมันเอื้ออำนวยให้คนแข่งขันกันมันเอื้ออำนวยให้คนแบบตัดขากันดังนั้นปรับนิดหน่อยได้ครับนี่นะครับก็เป็นการพัฒนาบุคลากรให้ให้เป็นไปตามไปตามแนวทางนะครับของ เอช พี ไอ Human Performance Improvement เอาละครับคิดใหม่ๆกันดีกว่าครับเพื่อให้สอดคล้องกับ Newnormal หรือสภาวะใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยมันเป็นความคิดเดิมๆมันมาจากการคิดเพื่อให้สอดคล้องกับ old normal ดังนั้นเมื่อ New Normal จะเกิดขึ้นเราจำเป็นต้องคิดใหม่แล้วครับไอเดียใหม่ๆเชื่อไหมครับว่ามันมีอยู่ในคนบางคนหรือมันมีอยู่ในคนทุกคนแต่จากประสบการณ์สิบห้าปีที่ผมให้การฝึกอบรมนะครับและให้การโค้ชด้านความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเปลี่ยนความคิดผมครับมันทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วคนทุกคนเนี่ยนะมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวเพราะคนทุกคนเด็กๆเคยอยากรู้อยากเห็นเคยขี้สงสัยเคยตั้งคำถามโน่นนี่นั่นนั่นแสดงว่าเราเกิดมาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์เพียงแต่ว่าเด็กบางคนโดนสกัดกั้นกรอบความคิดความกลัวโน่นนี่นั่นนะครับทำให้จำกัดความคิดสร้างสรรค์ของเขาไว้แต่ความคิดสร้างสรรค์นี่ยังอยู่นะแต่มันถูกจำกัดเอาไว้มันถูกตีกรอบเอาไว้บางคนผ่านมาได้ครับไม่โดนพ่อแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายสกัดกั้นความคิดสร้างสรรค์ก็มีความมีความคิดสร้างสรรค์ติดตัวมาจนโตครับแต่พอมาทำงานครั้นจะคิดอะไรสร้างสรรค์ครั้นจะคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆอีกเอ้าเจอกรอบกรอบอีกกรอบนึงครับกรอบนี้ได้แก่นโยบายกฎระเบียบงบประมาณกรอบองค์กรครับดังนั้นพอจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเออไม่ได้ว่ะผิดนโยบายบริษัทว่ะเออไม่ได้ว่ะเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ว่ะอ่ะถ้างั้นกลับมาคิดแบบเดิมอีกแล้วครับนอกจากกรอบองค์กรแล้วเนี่ยก็ยังมีกรอบเกิดขึ้นอีกครับใหญ่กว่าองค์กรอีกแล้วยิ่งนับวันเนี่ยก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นกรอบสังคมครับเฮ้ยไม่ได้ทำอย่างนี้มันผิดจรรยาบรรณมันผิดคุณธรรมมันผิดกฎหมายครับดังนั้นพอจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเจอกรอบสังคมตีกรอบเข้าไปอีกอันนึงเป็นไงครับกลับมาอยู่ที่เดิมครับใครที่คิดสร้างสรรค์ได้ตามธรรมชาติเลยระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ใครครับ เด็กใช่ไหมห้าขวบเจ็ดขวบจะไปถามอะไรมานะอุ้ยคิดอะไรได้ แปลกๆใหม่ๆเยอะแยะเลยเพราะเขา คิดโดยไม่มีกรอบความคิดไม่มีกรอบองค์กรและไม่มีกรอบสังคมใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเอาธรรมชาตินี้มาใช้เราก็คิดเสมือน ผมใช้คำว่าเสมือนนะฮะคิดเสมือนไม่มีกรอบองค์กรไม่มีกรอบสังคมคิดเสมือนไม่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณไม่มีนโยบายไม่มีกฎระเบียบ คิดอย่างเงี้ยถูกธรรมชาติของการคิดสร้างสรรค์ครับและได้ไอเดียใหม่ๆที่ไม่ซ้ำเดิมแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ มันเอาไปใช้ได้ไหมเนี่ย มันเกินงบมันผิดระเบียบ มันผิดนโยบาย มันไม่ไร้คุณธรรมไร้จรรยาบรรณมันอาจจะผิดกฎหมายด้วยซ้ำไป แต่มันดีอ่ะมันได้ความคิดใหม่ๆมาแต่มันปนเปื้อนมาด้วย การปฏิบัติไม่ได้ ดังนั้นต้องคิดต่อครับ ต้องไม่จบแค่นี้ครับต้องมองว่าอันนี้เป็นเพียงแค่เตะบอลครึ่งแรกสี่สิบห้านาทีครับยังไม่จบเกมครับต้องมีครึ่งหลังมาต่อด้วยครับ ครึ่งหลังเนี่ยนะครับต้องมีการบ่มหน่อยครับคืองี้ครับอยากชวนมองว่าไอ้ความคิดครึ่งแรกที่ออกมาดิบๆอ้าวนี่ไง ดิบๆคำนี้เลยเป็นผลไม้ดิบๆซึ่งใช้ไม่ได้เพราะผลไม้ดิบอาจจะเปรี้ยวไปขมไปฝาดไปเฝื่อนไปแข็งไปกัดไม่เข้า แต่ความคิดดิบๆก็ใช่ว่าจะโยนทิ้งเลยนะอาจจะกินได้ก็ได้ถ้าเรา บ่มให้มันสุกการบ่มความคิดให้มันสุกก็คือการดึงความคิดดิบๆเนี่ยนะครับให้มันกลับเข้ามาในกรอบสังคมและกรอบองค์กรแต่ไม่เลยเข้ามาในกรอบความคิดเดิมของเรานะครับ บ่มผลไม้ดิบๆเราให้สุก ซึ่งถ้าทำได้ก็จะได้ความแปลกจากความเป็นผลไม้ดิบและปฏิบัติได้จากการที่มันเข้ามาในกรอบองค์กรและกรอบสังคม นอกกรอบก็ไม่ใช่ในกรอบก็ไม่เชิงผมก็เลยตั้งชื่อให้มันใหม่ครับว่าคิดคร่อมกรอบแล้วกันก็มันคร่อมคร่อม คิดครึ่งแรกถามว่าทำไงไม่ยากใช่ไหมครับก็คิดมันโดยเสมือนไม่มีกรอบแล้วนะอยากคิดอะไรคิดไป ครึ่งหลังเนี่ยนะครับต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการนิดนึงครับมีสี่ขั้นตอนครับในการบ่มความคิดดิบๆให้สุกขั้นตอนแรก ถามว่าความคิดเราคืออะไรณวินาทีนั้นปั๊บความคิดประเภทแบบเฮ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดนู่นติดนี่เนี่ยมันจะมาดังนั้น สกัดไว้ก่อน นะสกัดมันไว้แล้วพยายามมีสติในการควานหาข้อดีของไอเดียประหลาดๆของเรานี่ก่อนครับเราอาจจะเผลอลืมข้อดีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตดังนั้นขั้นตอนที่สองจึง พยายามตั้งใจคิดถึงข้อดีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตครับ ความคิดอันที่สามคือติดอะไรล่ะแต่ว่าอะไรล่ะกังวลอะไรล่ะคลายออกมาเลยครับเที่ยวนี้ นะ และเนื่องจากเราชอบมันจากสองความสอง step แรกเราจึงไม่หยุดอยู่อันที่สามนี้เท่านั้นนะครับอันที่สี่คือแถความคิดนะให้มันเข้ามาในกรอบองค์กรและกรอบสังคมถ้าทำอย่างนี้ได้ ก็เป็นดั่งผลไม้ดิบที่บ่มให้สุกได้ รับประทานได้เอาไปใช้ได้ เนื่องจากว่าอันเนี้ยเป็นศาสตร์ที่ดั้งเดิมของมันเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ step แรกเนี่ยมันมาจากคำว่า pluses plus ก็เครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ หลาย ๆ อันนะ อันตัวที่สองเนี่ยนะครับมันมาจากคำว่า potentials ครับ ก็คือศักยภาพ อันที่สามเนี่ยมันมาจากคำที่ความกังวลนะ concern ครับ อันที่สี่ นะมันเหมือนเรากำลังให้โอกาสกับความคิดดิบ ๆ ของเรา เขาเลยตั้งชื่อว่า opportunities ซึ่งถ้าเราเอาอักษรตัวแรกมาเรียงกันปั๊บปั๊บเพื่อให้มันเรียกง่ายๆแล้วมาเรียงกันเราก็จะเรียกการคิดแบบนี้ว่า พี พี ซี โอ อ่าดังนั้นสรุปในการคิดคร่อมกรอบครึ่งหลังทำได้อย่างไรทำได้ด้วยการคิดแบบ พี พี ซี โอ ครับ Newnormal นะครับ มีคนบอกว่าเป็นตัวเร่งรัดให้เกิดปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยพัฒนาขึ้น ซึ่งพอพูดถึง เอ ไอ ปั๊บแวบแรกที่มนุษย์เรารู้สึกก็คือ กลัวว่า เอ ไอ จะมาแย่งงาน ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องมีแนวคิดใหม่ครับ ถ้าเข้ามาแล้ว นะฮะทำยังไงครับ ถึงจะมีแนวคิดใหม่ที่จะทำงานร่วมกันแทนที่จะกลัวซึ่งกันและกัน แล้วก็แกล้งซึ่งกันและกัน แต่เราจะมีมุมมองใหม่ครับว่าเออแล้วเราเรามีอะไรที่เป็นทีเด็ดมากกว่า เอ ไอ แล้วจะทำมามาร่วมกันได้อย่างไร เราจะทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ได้อย่างไร นี่คือประเด็นสำคัญครับ เรื่องนี้ผมโชคดีครับ ได้นำเอาเ, เรื่องราวจากแหล่งข้อมูลอันหนึ่งครับ เขาอยู่ในแวดวงของ เอ ไอ ครับ เขาสรุปออกมาเป็น ทักษะ แปด ประการด้วยกันครับ ในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ในอนาคตนะครับ เรียกว่าเป็น แปด Fusion Skills ใน แปดเนี่ยนะครับ แบ่งเป็น สาม กลุ่มครับ กลุ่มแรก เป็นการที่คนจะช่วยเครื่องจักร คนช่วย เอ ไอ คนช่วยปัญญาประดิษฐ์ครับ สาม ทักษะ กลุ่มที่สองครับ เปิดโอกาสให้ เอ ไอ ช่วยมนุษย์ นะฮะ อีก สาม ทักษะ แล้วกลุ่มที่สามครับ เหลืออีกสองทักษะใช่ไหมฮะ เป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันแรกครับ เขาใช้ชื่อว่า rehumanizing time ก็คือการ บริหารจัดการเวลาของมนุษย์ใหม่ บริหารจัดการเวลาของมนุษย์ในสิ่งที่มนุษย์ถนัดที่จะทำ แล้วก็เป็นการเพิ่มคุณภาพนอกเหนือจากการเพิ่มปริมาณ ดูตัวอย่างกันไหมครับ พอมี เอ ไอ เข้ามาในห้องสมุดปั๊บเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมมติว่าบรรณารักษ์เนี่ยหนึ่งท่าน ดูแลหรือว่ารองรับผู้รับบริการหนึ่งร้อยคน ปรากฏว่า พอมี เอ ไอ มาช่วยปั๊บ นะหนึ่งร้อยคนทำให้เรามีเวลาเหลือตั้งเยอะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นว่าเออมีเวลาเหลือสามชั่วโมงใช่ไหมสองชั่วโมงไปใช้กับคนร้อยคนแรก อีกหนึ่งชั่วโมงใช้กับ ผู้รับบริการรายใหม่ ซึ่งอาจจะได้สักสิบห้าคนยี่สิบคน อันที่สองคือ มีความรับผิดชอบในการทำให้คนไม่กลัว เอ ไอ ผู้มารับบริการที่ห้องสมุดพอเจอ เอ ไอ ปั๊บแวบแรกกลัวก่อนเลยครับ กลัวจะกดผิด กลัวว่าจะโน่นจะนี่จะนั่น คนอย่ากลัว เอ ไอ ทั้งลูกค้าภายนอกทั้งลูกค้าภายใน ทั้งผู้มารับบริการในห้องสมุด และทั้งเพื่อนร่วมงานที่เป็นบรรณารักษ์ด้วยกันนะครับ อันที่สามครับ ใช้วิจารณญาณเข้าไปช่วย เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยเขาเก่งในแง่เหตุผลครับ เขาคำนวณได้เร็วมากเลย เราใช้เวลาสามวันคำนวณเขาสามวิฮะ แต่สิ่งที่ เอ ไอ ไม่มีคือวิจารณญาณ บางที เอ ไอ ตัดสินใจผิด ตัดสินใจบนเหตุผลอย่างเดียว ไม่ได้ดูกาลเทศะ ไม่ได้ดูในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นถ้ามนุษย์เห็นปั๊บ เห็นว่าเฮ้ย เอ ไอ ตัดสินใจผิดปั๊บ ต้องเข้าไป take over ต้องเข้าไปแทรกแซง ต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลง นะครับอ่า นี่คือสามทักษะแรกที่มนุษย์ช่วย เอ ไอ อีกสามทักษะที่เปิดโอกาสให้ เอ ไอ มาช่วยมนุษย์ เอ ไอ เนี่ยมันคิดเก่ง แต่ถ้าไม่มีคำถามมันก็ไม่คิดนะ หรือถ้ามีคำถามผิดนะครับ เขาก็ไปผิดทางเหมือนกันนะ อันนั้นหน้าที่ของมนุษย์คือตั้งคำถามให้ถูก ยกตัวอย่างเช่น ตั้งคำถามว่าเออ เอ ไอ ลองคิดสิ ว่าถ้าสมมุติว่าฉันขยายบริขยายบริการให้บริการเนี่ยนะครับ ขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งชั่วโมง นะจะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการเท่าไหร่ จะทำให้มีผู้รับบริการเพิ่มขึ้นกี่คน นะ ป้อนคำถามให้เขาคิด อย่างนี้เป็นต้น ถ้าป้อนผิดเขาก็คิดผิด ถ้าไม่ป้อนเขาก็ไม่คิดนะฮะอ่า ต่อมาครับ empowerment ครับ นั่นก็คือมนุษย์ จำเป็นที่จะต้องเข้าใจแอปพลิเคชันต่างๆของ เอ ไอ และเลือกใช้ให้ถูกต้อง นะครับ ต่อมาทักษะที่หกครับ คือการ ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เสมือนเต้นรำไปด้วยกัน นะฮะใน ก่อนหน้านี้คือเป็นการเลือกแอปพลิเคชันที่เหมาะสมใช่ไหมครับ อันนี้คือเมื่อเลือกแอปพลิเคชันที่เหมาะสมได้ปั๊บแล้วสามารถใช้แอปพลิเคชันนั้นเสมือนเต้นรำไปด้วยกัน นะฮะสอดคล้องไปด้วยกัน ทักษะที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อันหนึ่งก็คือการเป็นการเป็นพี่เลี้ยงให้กันและกัน การที่ เราเรียนรู้จาก เอ ไอ นะครับ เออ เอ ไอ เขาแบบเขาดีนะเขาเป็นเหตุเป็นผลดีนะ เราซึมซับความเป็นเหตุเป็นผลนั้น มาเอาชนะในเรื่องของอารมณ์ ความโมโห จิตตกอะไรต่างๆนะครับ ในขณะเดียวกันเนื่องจาก เอ ไอ เนี่ยมันเป็นปัญญาประดิษฐ์ มันก็สามารถเรียนรู้ได้ในขณะที่มันทำงานไปนะดังนั้นก็เปิดโอกาสให้ เอ ไอ เนี่ยเรียนรู้มนุษย์ เราก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันไป นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแย่งใครครับ แต่ไปด้วยกัน ดังนั้นบวกกันแล้วก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ องค์กรเราก็จะ ดูแลลูกค้าและทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และอันสุดท้ายครับ เนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างคิดด้วยกันทั้งคู่นะครับ ดังนั้นจึงอย่าหยุดที่จะ คิด Reimaging นะครับ คิดในการที่จะออกแบบการทำงานร่วมกันใหม่ๆ คิดในการร่วมกันที่จะออกแบบบริการใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ คิดร่วมกัน